แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ารุ่นนี้ทันเพลงใหม่ๆแล้วยุคใหม่นะครับอันนี้คือยุคนานมากนะครับขอบคุณมากสวัสดีด้านบนด้วยนะครับมีบางท่านด้วยเรายังไม่ได้แนะนำครับอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวสักหน่อยครับน้องซันนะครับไม่ใช่น้องฟอร์มนะครับผมครับสักครู่เดินผ่านมาน้องฟอร์มดูอยู่แหมผมหันไปตอบไม่ทันเลยบอกน้องซันครับเขาก็ประกาศอยู่โค้งโค้งว่าน้องซันโอ้โหครับน้องซันนะครับวันนี้มากับน้องลีโอนะครับนี่น้องลีโอนะครับไม่ใช่น้องเลอันนะแม่ใช่ดิฉันทักผิดคุณแม่นึกเขาไม่รู้สิเรียกน้องฟอร์มเขาก็ประกาศไม่รู้เขาไปอยู่ตรงไหนของห้างก็ไม่รู้โอ้โหนะแหมแต่เขาก็น่ารักนะถือว่าติดตามทุกท่านของยุ้งข้าวมีใครติดตามยุ้งข้าวหรือเปล่าครับฮะมีนะอ่ามีนะครับมีนะกดติดตาม YouTube ไปด้วยนะกดหมดแล้วยุ้งข้าวหรือเปล่าโอเคตอบยุ้งข้าวยังโล่งใจนะครับผู้บริหารมาด้วยผมไม่คุยด้วยนะโอเคครับมาฮะอีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับเพลงนี้ร้องได้ทุกคนแน่นอนผมรับประกันได้เลยฮะอีกแล้วอีกแล้ว